ไฟ SJ รุ่น แปดร้อย วัตต์นะครับผมรุ่นนี้นะครับจะเป็นสปอตไลท์พี่โบรุ่นใหม่นะครับมีด้วยกัน หก ช่องนะครับรุ่นนี้จะมี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แอล อี ดี นะครับขนาดของโคมไฟนะครับจะมีขนาด ยี่สิบสี่จุดห้าคูณยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับจะกันน้ำอย่างดีนะครับผมตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับจะเป็นขอบอลูมิเนียมอย่างดีนะครับขนาด สิบแปดคูณยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับมีสายแถมมาให้ ห้า เมตรนะครับเมื่อเพื่อนๆได้สินค้านะครับผมแนะนำนะครับให้ต่อขั้วสายแผงกับหลอดนะครับสายไฟตัวนี้จะใช้รุ่นสองเขี้ยวนะครับเราจะมีสายขายเพิ่ม ห้า เมตร สิบ เมตรด้วยนะครับผมแล้วก็หมุนขั้วเกลียวกันน้ำนะครับ จากนั้นนะครับเอาแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับไปตากแดด หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับและจะใช้งานได้ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาดูแสงเบื้องต้นกันนะครับ ก็กด on off เปิดปิดนะครับดูแสงไฟนะครับสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะครับในชุดนะครับก็จะมีชุดน็อตถ่านรีโมทนะครับแถมมาให้นะครับผมหากเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสั่งได้นะครับรุ่น SJ แปดร้อย วัตต์นะครับรุ่น SJ แปดร้อย วัตต์นะครับพิมพ์รหัสเพื่อสั่งซื้อได้เลยครับ